สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่BOON NEWS ประจำวันศุกร์ที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ ซึ่งทุกท่านนะคะสามารถรับชมBOON NEWS ผ่านทาง Facebook BOONnews YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom 072.com และทาง www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN ด้วยค่ะ และก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เราไปรับฟังโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า โลกนี้เป็นโลกแห่งการสร้างบารมี สร้างความดีงาม บัณฑิตจะสร้างแต่ความดี คนพาลจะสร้างแต่บาปอกุศลกรรม เมื่อละโลกแล้ว สิ่งที่เรากระทำไว้ จะเป็นประดุจเงาติดตามตัวเราไป ถ้าสิ่งที่ทำนั้นเป็นบุญ วิบากก็จะเป็นความสุขความบันเทิง ในสุคติโลกสวรรค์ บาปก็ตรงกันข้าม ถ้าจิตเศร้าหมองไม่ผ่องใส ละโลกแล้วก็จะไปอบาย และในช่วงนี้รับชมข่าวที่น่าสนใจกันค่ะ วัดชีผ้าขาวจังหวัดสมุทรสาคร เข้าร่วมโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ประจำปีพุทธศักราช 2567 ค่ะ โดยในภาคเช้าบรรยากาศที่วัดชีผ้าขาว อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร มีสาธุชนเดินทางมาร่วมงานทอดกฐิน รวมถึงศิษยานุศิษย์วัดชีผ้าขาว ได้มาตั้งโรงทานเลี้ยงสาธุชนที่เดินทางมาร่วมงานบุญทอดกฐิน ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ในปีนี้มีความพิเศษ โดยมีขบวนแห่ผ้ากฐินของประธานกฐิน ได้ล่องเรือจากสถานีตำรวจน้ำ และมาเทียบท่าที่ท่าน้ำหน้าวัดชีผ้าขาว นับว่าเป็นความพิเศษอีกหนึ่งปี ที่ได้มีพิธีล่องเรือแห่ผ้ากฐิน นอกจากนี้ในภาคเช้าได้ประกอบพิธีฉลองผ้ากฐิน ณ ศาลาการประเรียน โดยมีดร.สนธยากล่อมเปลี่ยน เป็นประธานกฐิน ได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ส่วนคณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งมีคณะเจ้าภาพและสาธุชนมาร่วมพิธีกันเป็นจำนวนมาก หลังจากประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้ว ท่านเจ้าภาพได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ในภาคบ่าย เจ้าภาพทุกคณะและสาธุชนได้แห่ผ้ากฐินรอบโบสถ์ ซึ่งก็เป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา มีสาธุชนมาร่วมกันเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นได้ประกอบพิธีทอดผ้ากฐิน ณ ศาลาการประเรียน โดยมีพระครูปลัดพิเชษฐ์ อัคคธรรมโม ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดชีผ้าขาวเป็นประธานสงฆ์ ส่วนด็อกเตอร์สนธยากล่อมเปลี่ยน เป็นประธานกฐิน ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ก่อนที่จะได้น้อมถวายแด่คณะสงฆ์ พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะสงฆ์ได้กล่าวพเดียงสงฆ์และอปโลกกฐิน ทั้งนี้เจ้าภาพยังได้ถวายบาตรและเครื่องใช้จำเป็นแด่คณะสงฆ์ตามลำดับ จากนั้นกัลยาณมิตรมลิวันและกัลยาณมิตรชินวัตร บัวน้อย ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าไตร และปัจจัยสมทบบริวารกฐิน ถวายแด่พระครูปลัดพิเชษฐ์ อัคคธรรมโม ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดชีผ้าขาว สำหรับวัดชีผ้าขาวเป็นหนึ่งใน 30,000 วัด ที่ได้เข้าร่วมโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโยในปีนี้ โดยในช่วงท้ายพระครูปลัดพิเชษฐ์ อัคคธรรมโม ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดชีผ้าขาว ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับคณะเจ้าภาพทุกคณะ พร้อมคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในงานบุญทอดกฐินวันนี้ โดยปัจจัยบริวารกฐินที่ได้ จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์กุฏิอดีตเจ้าอาวาส ซึ่งจะประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาส และชั้นล่างจะเป็นสำนักงานไว้ดำเนินงานพระพุทธศาสนาของวัดชีผ้าขาวต่อไปค่ะ
ในวันนี้ศิษย์วัดพระธรรมกายพร้อมกับญาติโยมพุทธศาสนิกชน แล้วก็โดยมีท่านดร.สนธยากล่อมเปลี่ยนได้เป็นประธานในการทอดกฐิน ศิษย์หลวงพ่อวัดพระธรรมกาย ศิษย์หลวงพ่อพระธรรมชโยก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญร่วมกุศล ซึ่งก็ถือว่า เป็นการให้กำลังใจกับวัดที่อยู่ในต่างจังหวัด ที่ได้จัดกิจกรรมทอดกฐิน เชิญชวนญาติโยมมาร่วมทำบุญ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา ส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นความประทับใจของในแต่ละวัด 30,000 กว่าวัดทั่วประเทศนี่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีเป็นการส่งเสริมและก็ให้กำลังใจ กับวัดในต่างจังหวัดแล้วก็วัดในบริเวณใกล้เคียงนะได้มี ทุนแล้วก็ได้มีจตุปัจจัยในการบูรณะปฏิสังขรณ์ในแต่ละอารามในแต่ละวัดให้ เกิดความดีงามมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นวัดชีพระขาวถือว่าเป็นหนึ่งในวัด ที่ได้รับ ความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย แล้วก็ได้รับความศรัทธาจากคณะศิษยานุศิษย์ของวัดพระธรรมกาย ก็ถือได้ว่าเป็น มิติใหม่นะ วัดช่วยวัดช่วยเหลือกันดูแลกัน อย่างเช่นวัดพระธรรมกายก็ถือว่าเป็นวัดที่ยิ่งใหญ่ไปทั่วโลก มีชื่อเสียงไปทั่วโลก ที่ได้มาดูแลช่วยเหลือวัดเล็กๆน้อยๆ ก็ทำให้วัดต่างๆนั้นได้เกิด ก็เรียกว่ากำลัง ก็ในนามของวัดชีพระขาว คณะสงฆ์ของวัดชีพระขาว ก็ขอถวายกำลังใจแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ให้มีสุขภาพแข็งแรง ช่วยเหลือวัดเล็กๆน้อยๆตลอดไป เรียกว่าหลวงพ่อไม่ทอดทิ้ง ก็ขอให้หลวงพ่อนั้น ได้ดำริโครงการดีๆ เพื่อกับวัดต่างจังหวัด ให้เป็นผลดีกับวัดเล็กๆน้อยๆต่อไป
วันนี้เป็นปลื้มมากเลยที่ได้มาเป็นตัวแทนของหลวงพ่อ บอกไม่ถูกว่าบุญมากมหาศาลจริง บุญกฐินครั้งหนึ่งมีปีหนึ่งมีอยู่ครั้งเดียวนะคะ แต่วันนี้ ปีนี้เป็นปีที่กฐินบุญใหญ่มากค่ะ เพราะว่าที่ทางวัดเขาจัดให้มีทอดกฐิน 30,000 กว่าวัด ดิฉันก็ได้มาเป็นตัวแทนของทางวัดปลื้มมาก ที่หลวงพ่อถวายไปก็แต่ละวัดก็จะมีโครงการสร้างพระพุทธศาสนา ทุกๆวัด บางที่ก็สร้างศาลา บางที่ก็ทำถนน บางที่ก็ต่อเติมสร้างศาลาให้มันดีขึ้น เราก็ปลื้ม แล้วก็ใจมันเปิด อยากจะขยาย อยากจะช่วย พระพุทธศาสนาไปต่อไป ถ้าที่ไหนขาดบกพร่องเราก็อยากจะไปช่วยทุกที่ทุกหนทุกแห่งอ่ะ เพราะว่าแต่ละวัดก็ขาดแคลนกัน ขอให้บุญตรงนี้ ให้หลวงพ่อได้บุญทุกๆบุญร่วมบุญทุกอย่างเลย เพราะเป็นต้นคิดของหลวงพ่อทั้งนั้นเลยที่ให้ลูกทำบุญอย่างนี้ ไม่งั้นลูกๆคงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาคิดได้ทำใหญ่ขนาดนี้ ทุกวันนี้ก็คอยฟังว่าหลวงพ่อจะให้บุญอะไรมาก็ฟังทุกๆบุญ เพื่อจะได้ตอบแทนหลวงพ่อให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ทำบุญเล็กบุญใหญ่ก็ช่วยกันทุกอย่างเลย ขอให้หลวงพ่อบอกมา
เราในฐานะคนในพื้นที่เราก็รู้สึก ดีใจและก็ยินดีต้อนรับคณะกฐินทุกๆท่าน และรู้สึก ปลาบปลื้มใจว่าปีนี้กฐินคนค่อนข้างมากหน้าหลายตามมาค่อนข้างเยอะทั้งๆที่เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีค่ะ อยากเห็นว่าเพลงนี้แบบว่า ชาวพุทธ ทุกคนที่นับถือศาสนาพุทธร่วมกันทำบุญแบบนี้ช่วยกัน เขาเรียกอะไรสมัครสมานสามัคคีร่วมจิตร่วมใจกันร่วมทำบุญแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ อย่างกรณีวันนี้วัดโรงเรียน ก็ชาวบ้านก็มาร่วมกันครูผอ.ก็ให้นักเรียนมาช่วยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารอะไรเงี้ยค่ะ ก็ช่วยกันก็คือร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ปัจจัยที่ได้จากการมา ญาติโยมมาถวายมา ด้วยแรงศรัทธาที่มาทำบุญนี่แหละค่ะวัดก็นำปัจจัยนั้นมาบูรณะปฏิสังขรณ์ส่วนที่ขาดเหลือเนี่ยในวัดอะไรที่ไม่มีหรืออะไรที่มันผุพังไปเขาก็ซ่อมแซมแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นมาดีขึ้นกว่าเก่าอะค่ะ อ๋อก็ขอบคุณทางคณะศิษยานุศิษย์ของวัดธรรมกายด้วยค่ะที่มาร่วมทำบุญด้วยในครั้งนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้เรายังอยู่กันที่บรรยากาศงานบุญพิธีทอดกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ณ วัดน้ำพุจังหวัดนครราชสีมา วัดถนนโค้งจังหวัดลพบุรี และวัดบ้านโนนหวายจังหวัดอุดรธานี เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญพร้อมกันค่ะ สำหรับบรรยากาศการทอดกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย ยังเป็นกระแสการสร้างบุญใหญ่ทั่วแผ่นดินที่ยังมาแรง โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย และในวันนี้BOON NEWSได้เก็บภาพบรรยากาศปลื้มๆจากวัดน้ำพุ จังหวัดนครราชสีมาที่ตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์ได้ถวายกฐินร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ โดยได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าไตรกฐิน เวียนประทักษิณก่อนที่ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายจะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ทั้งยังได้น้อมถวายผ้าไตรและปัจจัยสมทบกฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ซึ่งโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด นอกจากจะเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีระหว่างวัดต่างๆแล้ว ยังได้เห็นความสามัคคีของชาวพุทธได้มาร่วมใจกันสร้างบุญใหญ่ในพื้นที่นั้นๆ และทุกๆที่ที่ทางคณะศิษยานุศิษย์ได้เดินทางไปถวายกฐิน ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีด้วยความอบอุ่นใจค่ะ ส่วนที่วัดถนนโค้งจังหวัดลพบุรี คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยได้ร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐินร่วมกับพุทธศาสนิกชน ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดกฐิน โดยผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์ได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน ทั้งยังได้น้อมถวายผ้ากฐินและปัจจัยสมทบกฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่าน สำหรับการทอดกฐินในครั้งนี้ นอกจากจะสร้างความสามัคคีให้กับชาวไทยทุกหมู่เหล่าที่นับถือพระพุทธศาสนาแล้ว ยังสืบสาน และสานต่ออริยประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธ เพราะการทอดกฐินนั้นเป็นกาลทาน 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว และต้องทอดกฐินภายใน 29 วัน หรือ 1 เดือน หลังจากออกพรรษาแล้ว แต่ละวัดจะรับผ้ากฐินได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น จึงนับเป็นบุญใหญ่ที่สร้างความปลื้มปิติในบุญให้แก่ทุกท่านค่ะ นอกจากนี้คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย ณ วัดบ้านโนนหวาย จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวัดที่ทางคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมถวายกฐินในปีนี้ โดยผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้นำกล่าวคำถวายกฐิน ทั้งยังได้น้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ ซึ่งวันนี้เป็นอีกหนึ่งงานบุญใหญ่ที่ได้เห็นถึงความร่วมแรงร่วมใจกันของพุทธศาสนิกชน ในการมาร่วมกันอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา และบุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกันทำนี้ ก็บังเกิดขึ้นกับตัวเรา และจะก่อเกิดสิ่งที่ดีงามในพระพุทธศาสนา โดยหลายท่านกล่าวว่าโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด เป็นโครงการที่ดีกับวัดทั่วประเทศ ยิ่งวัดที่อยู่ในชุมชน บางวัดไม่มีเจ้าภาพทอดกฐิน ก็ได้มีคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้นำกฐินไปถวายตามวัดต่างๆ ทำให้มีทุนทรัพย์ เพื่อนำไปบริหารจัดการภายในวัด บางวัดยังขาดทรัพย์ในการนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์ ดังนั้นโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด จึงเป็นโครงการที่ดีต่อพระพุทธศาสนา รวมถึงได้สร้างความสามัคคีของชาวพุทธในชุมชนอีกด้วยค่ะ ด้านโรงเรียนแสนกุมารวาสเฉลิมชัยราชอนุสรณ์ได้จัดพิธีทอดกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ณวัดแสนสนามราชจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ โดยก่อนวันทอดกฐินทางโรงเรียนได้นำนักเรียนไปกราบเรียนเจ้าอาวาสเพื่อขอเป็นประธานกฐินเด็ก จากนั้นน้องๆได้ไปทำหน้าที่แจ้งข่าวบุญให้กับชาวบ้านในชุมชนได้ร่วมบุญ ทั้งยังได้ร่วมกันช่วยทำความสะอาดวัดและเตรียมสถานที่จัดงานบุญทอดกฐินด้วยค่ะ ส่วนวันงานทอดกฐิน นักเรียนได้ตั้งขบวนกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์ เวียนประทักษิณรอบอุโบสถวัดแสนสนามราช เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี เพื่อประกอบพิธีทอดกฐิน โดยเด็กชายปิยพันธ์ใหม่เอี่ยม เป็นผู้แทนสาธุชน กล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมกันนี้นักเรียนได้ร่วมกันถวายผ้าไตรกฐิน และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ โดยพระครูสุทธิยคุณ เจ้าอาวาสวัดแสนสนามราช ได้กล่าวว่า รู้สึกยินดีกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและนักเรียนที่ได้มาทอดกฐินในครั้งนี้ ทำให้เห็นความตั้งใจของเด็กๆ ได้ช่วยกันจัดงานทอดกฐินให้ประสบความสำเร็จ ด้านประธานกฐินสำริดได้กล่าวว่ารู้สึกภาคภูมิใจ เป็นอย่างมากที่ได้เป็นตัวแทนโรงเรียนในปีนี้ ซึ่งเป็นปีแรกที่ได้เป็นประธานกฐิน ได้มีโอกาสจัดกิจกรรมงานบุญดีๆ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของชาวพุทธสืบไปค่ะ ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระอาทิตย์ต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้อำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาได้จัดพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีโดยมีการจัดเตรียมอาหารบูชาข้าวพระไว้อย่างประณีตงดงามภายในงานมีพุทธศาสนิกชนในจังหวัดสงขลาและใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญในครั้งนี้ ซึ่งทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยทั้งยังได้ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส น้อมนำใจกลับมาวางไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 อย่างเบาสบาย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระซึ่งการบูชาข้าวพระนั้นเป็นขนบธรรมเนียมที่สืบทอดกันมายาวนานแม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงปรินิพพานแล้วยังมีมหาชนจำนวนมากที่มีกุศลศรัทธาอยากจะใส่บาตรพระพุทธองค์ จึงได้อัญเชิญพุทธปฏิมากรมาประดิษฐานไว้บนโต๊ะหมู่บูชาแล้วนำภัตตาหารอันปราณีตและดอกไม้ธูปเทียนมาถวายบูชา ประดุจพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ การบูชาข้าวพระน้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงถือเป็นบุญใหญ่ที่มีอานิสงส์จะนับจะประมาณมิได้ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมพิธีถวายไทยธรรมและถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานจากนั้นคณะสงฆ์ได้ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตส่วนผู้ที่มาร่วมงานบุญทุกท่านต่างอธิษฐานจิตตามความปรารถนา พร้อมกับระลึกนึกถึงบุญที่ได้สั่งสมมาในวันนี้ ในส่วนของพิธีกรรมในครั้งนี้ดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ เพราะคณะกัลยาณมิตรทุกท่านต่างมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างเต็มเปี่ยมและประกอบพิธีกรรมด้วยความเคารพในพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่งค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะโดยวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเรนประเทศเยอรมนีได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีถวายคิลานเภสัชค่ะ โดยภายในงานกัลยาณมิตรวิไลลักษณ์รอยเตอร์และกัลยาณมิตรเกษรินเอลสวิกได้เปิดไฟส่องสว่างแท่นบูชาข้าวพระก่อนที่คณะสงฆ์และสาธุชนจะได้ร่วมกันประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทยทั้งยังได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ในโอกาสนี้พระอาจารย์ได้แสดงธรรมะเรื่องความสำคัญของการบูชาข้าวพระ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นถึงความสำคัญของการมาร่วมกันบูชาข้าวพระ ซึ่งแม้ว่าจะอยู่ต่างแดน แต่ก็ขอให้ทุกท่านอย่าได้ขาดการมาร่วมบูชาข้าวพระ เพราะถือเป็นบุญใหญ่ ต่อมาตัวแทนสาธุชนได้อัญเชิญผ้าป่าสามัคคีเศรษฐีตลอดกาลและกองบุญต่างๆเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเป็นภาษาเยอรมันและภาษาไทย กลั่นใจให้ผ่องใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะได้อาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีถวายกองบุญต่างๆ ดังนี้ พิธีถวายกองบุญภัตตาหารโดยกัลยาณมิตรวันธนาทับตรง และกัลยาณมิตรประเพียรแทสเทเกนเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัชโดยกัลยาณมิตรปาลิตาโครเนอร์และกัลยาณมิตรพัชราชมิตรเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญบูชาข้าวพระโดยกัลยาณมิตรวิไลลักษณ์ลอยเตอร์และกัลยาณมิตรเกษรินเอลสบิกเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญผ้าป่าสามัคคีเศรษฐีตลอดกาลโดยกัลยาณมิตรมนสิชาโอลิกเชเลเกอร์และกัลยาณมิตรนินน้อยกึนเทอร์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในการนี้พระอาจารย์ได้แจ้งข่าวงานบุญวันลอยกระทง ซึ่งทางวัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเรนจะจัดในวันอาทิตย์ที่ 17 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ เพื่อเชิญชวนทุกท่านได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันตักบาตรและน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ เช่นเดียวกับวัดพระธรรมกายโอเรกอนประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิดค่ะ โดยภายในงานในครั้งนี้มีสาธุชนมาร่วมกิจกรรมงานบุญทั้งที่วัดและร่วมงานบุญทางออนไลน์โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสมบัติอินทปัญโยท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยก่อนที่จะได้ประกอบพิธีจุดชวานบุญประทีปและพิธีถวายทิพยบุปผา ซึ่งประธานนำกล่าวคำถวายได้แก่กัลยาณมิตรคำใสวรจิตและกัลยาณมิตรดวงดีดารานุวงศ์พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพได้น้อมถวายดอกไม้บูชาพระรัตนตรัยแด่ท่านประธานสงฆ์ จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญบูชาข้าวพระโดยมีกัลยาณมิตรดวงมาลาพิลาวันและกัลยาณมิตรหนูพรเรเยสเป็นประธานนำกล่าวคำถวายก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทย นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชซึ่งประธานนำกล่าวคำถวายได้แก่กัลยาณมิตรผาดีจันทบัวศรีและกัลยาณมิตรดำดวนวงทอง ส่วนพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด ประธานนำกล่าวคำถวายได้แก่กัลยาณมิตรดวงใจและกัลยาณมิตรแสงเพชรมณีราชพร้อมกันนี้คณะประธานได้ตั้งริ้วขบวนและอัญเชิญผ้าไตรวางบนแท่นพิจารณาผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ในการนี้ประธานคณะต่างๆได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้มอบของที่ระลึกแก่เจ้าภาพเดือนเกิดทั้งยังได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้ให้ความสำคัญกับพิธีบูชาข้าวพระซึ่งเป็นบุญใหญ่ที่ทุกท่านจะได้สร้างบารมีตามติดตามมหาปูชนียาจารย์ไปสู่ที่สุดแห่งธรรมค่ะ ส่วนที่วัดภาวนาซานดิเอโกประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญบูชาข้าวพระและจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยค่ะ โดยภายในงานคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหารบูชาข้าวพระ โดยมีกัลยาณมิตรสมดีแก้วมหาวงศ์และกัลยาณมิตรสมวันดีทองพระจันทร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายจากนั้นทุกท่านได้ร่วมพิธีถวายกองบุญกฐินธรรมชัยและร่วมจุดประทีปบูชาพระรัตนตรัยทั้งยังได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทยผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้เมตตากล่าวให้โอวาท ถึงความสำคัญของการมาร่วมงานบุญบูชาข้าวพระซึ่งนับเป็นบุญใหญ่เพราะการบูชาข้าวพระเป็นการทำบุญกับพระพุทธเจ้านับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน ดังนั้นทุกวันอาทิตย์ต้นเดือนหากไม่มีภารกิจใดสำคัญมากก็ขอให้ทุกคนได้มาร่วมบูชาข้าวพระกันอย่าให้ขาดค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้บุญ News มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรทั่วประเทศรวมทั้งในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลเราไปรับชมพร้อมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่ติดอันดับ Top 10 ค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรจากทั่วประเทศมีดังนี้ค่ะอันดับที่ 1 จังหวัดปทุมธานีอันดับที่ 2 จังหวัดอำนาจเจริญอันดับที่ 3 จังหวัดหนองคายอันดับที่ 4 จังหวัดร้อยเอ็ดอันดับที่ 5 จังหวัดแพร่อันดับที่ 6 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับที่ 7 จังหวัดสิงห์บุรีอันดับที่ 8 จังหวัดอ่างทองอันดับที่ 9 จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและอันดับที่ 10 จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับที่ 2 นครหลวง 5 อันดับที่ 3 นครหลวง 17 อันดับที่ 4 นครหลวง 6 อันดับที่ 5 นครหลวง 9 อันดับที่ 6 นครหลวง 16 อันดับที่ 7 นครหลวง 12 อันดับที่ 8 แก้วภูธร 1 อันดับที่ 9 นครหลวง 10 อันดับที่ 10 นครหลวง 11 ค่ะ และในช่วงนี้BOON NEWS มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ด้วยยอด 6,881 ล้านจบ เนื่องในวันลอยกระทง ตรงกับวันศุกร์ที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 สวดแล้วสามารถส่งยอดสวดได้ที่ forbrightworld.com ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมพิธีมุทิตาสักการะ พระมหาเถระ และพระเถระ 40 30 20 และ 10 พรรษา ประจำปีพุทธศักราช 2567 ในวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ณ ห้องแก้วสารพัดนึก 1 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี พิธีกรรมจะเริ่มตั้งแต่เวลา 13:30 น.เป็นต้นไปค่ะ และขอเชิญชวนผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมกันปลูกต้นทรัพย์บานชื่น เพื่อต้อนรับพระธรรมยาตราในโครงการธรรมยาตราปีที่ 13 ซึ่งจะจัดในเดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 โดยจะมีการปลูกในระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาที ณ แปลงปลูกหลังวิหารคด ตรงข้ามวิหารคดค17 ถึง 20 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0926539122 และ 0960051984 ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ และปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า อนุปาทาวิมุตจันติ ผู้หลุดพ้น เพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ